สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่อักษรออนเลิร์นค่ะ อยู่กับครูโบนะคะ ในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันต่อในอีกเรื่องหนึ่งของภาษาไทยคือเรื่องการย่อความ ให้นักเรียนหยิบหนังสือภาษาไทยป.4 เล่มหนึ่งของอักษรขึ้นมา แล้วเปิดไปในหน้าที่ 61 ค่ะ ในหน้านี้เนี่ยเขาก็จะบอกเราว่าการย่อความคือการเขียนเฉพาะใจความสำคัญของเรื่องที่อ่าน แล้วนำมาเรียบเรียงใหม่ให้ได้ใจความที่กระชับ โดยจะมีหลักการปฏิบัติดังนี้ค่ะ 1 คือเราต้องอ่านเนื้อเรื่องทั้งหมดก่อน แล้วทำความเข้าใจเรื่องที่อ่าน ในปกติถ้าอ่าน1ครั้งแล้วเข้าใจโอเค ถ้ายังเก็บความเข้าใจทั้งหมดไม่ได้ ให้ลองอ่านซ้ำอีกครั้งแบบช้าๆ ครั้งแรกอาจารย์แบบเร็วๆให้เห็นภาพรวมก่อน ครั้งที่2ค่อยๆอ่านไปทีละย่อหน้า เก็บใจความสำคัญมาให้ได้ทั้งหมด ต่อไปข้อที่2คือเราจะสรุปสาระสำคัญของเรื่องที่อ่านว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร ถ้าตอบครบทั้ง4คำถามนี้ได้คือเราสามารถเก็บรายละเอียดความสำคัญของเรื่องนั้นเนี่ยได้ละ ต่อไปในข้อที่3เขียนสรุปสาระสำคัญของเรื่องที่อ่านด้วยสำนวนภาษาของตนเองโดยเขียนขึ้นต้นย่อความตามรูปแบบของเรื่องนั้นๆและไม่ใช้อักษรย่อ ในการเขียนย่อความไม่ควรใส่อักษรย่อให้ใส่คำเต็มๆ เช่น พอพานจุด สอศาลาจุด จะใส่แบบพอสอนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้ต้องใส่เป็นพุทธศักราชนั่นเองเอาละค่ะ ไปดูกันต่อ รูปแบบการเขียนย่อความ ถ้าเรื่องที่จะย่อเป็นนิทาน นิยาย นิทาน นิยาย ตำนาน เรื่องสั้น ใช้รูปแบบการเขียนดังนี้ ย่อหน้าแรกนะคะ เราจะเริ่มจากย่อนิทานเรื่อง แล้วเราก็ใส่ชื่อเรื่องลงไป ของผู้แต่งคือใคร หรือผู้เล่าเนี่ยเป็นใคร จากแหล่งที่มาอะไร จากนั้นก็เริ่มเขียนว่าความว่า เขียนไปได้เลย นี่คือในกรณีของเรื่องที่เราจะย่อเป็นนิทานนิยายตำนานเรื่องสั้น ต่อไปถ้าเรื่องที่เราจะย่อเนี่ยเป็นพวกคำบรรยาย โอวาท ปาฐกถา สุนทรพจน์ คำปราศัย ใช้รูปแบบการเขียนดังนี้ ย่อโอวาทของ ก็ใส่ไป ใส่ชื่อไป เรื่องอะไร แก่ ใคร ที่ อันนี้ใส่สถานที่ เมื่อวันที่ จากนั้นก็ใส่ความว่า เอาละค่ะ นี่นะคะคือรูปแบบการย่อความอีกหนึ่งรูปแบบ ซึ่งในช่องสีชมพูสีฟ้าเนี่ยคือรูปแบบที่เราจะต้องท่องจำให้ได้ ว่าเราย่อเรื่องนี้เนี่ย ขึ้นต้นการย่อเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วมีรายละเอียดอะไรบ้างที่เราจะต้องเขียนลงไป ไปดูกันต่อค่ะ ถ้าเรื่องที่จะย่อเป็นข่าวใช้รูปแบบการเขียนดังนี้ ย่อข่าวเรื่อง เราก็เขียนลงไปค่ะว่าเราย่อข่าวเรื่องอะไร จากแหล่งที่มาไหน จากนั้นมีความว่าอย่างไรบ้าง ก็เขียนใจความสำคัญใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ อย่างไรลงไปในความว่านี้ได้ทันที ต่อไปใน การย่ออีกรูปแบบหนึ่งคือย่อบทร้อยกรอง เช่น กลอนสุภาพ กลอนบทละคร กาบยานี 11 ให้ถอดคำประพันธ์เป็นร้อยแก้วก่อน แล้วจึงเขียนย่อความโดยใช้รูปแบบการเขียนดังนี้ ย่อกลอนสุภาพเรื่อง ของใคร จากที่ไหน ความว่าอย่างไร เห็นไหมคะ รูปแบบการย่อความของแต่ละรูปแบบมีไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะย่อความของอะไร เราต้องจดจำรูปแบบการย่อความของสิ่งนั้นให้ได้ ถ้าเราขึ้นต้นถูก การย่อความนั้นเนี่ยก็จะถูกต้องไปทั้งหมด ไม่ใช่อยากเขียนนิยาย แต่มีเอารูปแบบการย่อความของข่าวไปใส่ อันเนี้ยผิดรูปแบบทันที เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างพร้อมกัน ตัวอย่างการเขียนย่อความเรื่อง ลูกปูกับแม่ปู วันหนึ่งเวลาน้ำลงงวด ปูสองตัวแม่ลูกพากันไต่ลงไปหากินตามชายเลน ขณะเมื่อไต่ไปนั้น ลูกเดินหน้าแม่เดินหลัง ตาแม่จับอยู่ที่ลูก พอไต่ไปสักหน่อยแม่ก็ร้อง ร้องบอกไปแก่ลูกว่านั่นทำไมเจ้าจึงเดินงุ่มง่ามซัดเซมาดังนั้นจะเดินให้ตรงๆทางไม่ได้หรือ จะได้ไปถึงที่หากินเร็วๆมัวเดินคดไปคดมาเช่นนี้น้ำก็จะขึ้นมาเสียก่อนเราไปถึงที่ ลูกปูจึงย้อนถามแม่ว่าแม่จะให้เดินให้ตรงทางนั้นเดินอย่างไรฉันยังไม่รู้แม่ลองเดินให้ฉันดูสักที แม่ปูก็เดินตรงไม่ได้ด้วยวิสัยปูย่อมเดินคดไปคดมาเป็นธรรมดาแต่แม่ปูไม่รู้สึกตัว อันนี้เป็นเรื่องจากหนังสือนิทานอีสปของกรมวิชาการ เราจะสามารถย่อความเนี้ยได้อย่างไร 1. รู้ประเภทที่เราจะย่อก่อนคือ หนังสือนิทาน รูปแบบที่เราจะย่อเป็นหนังสือนิทานแสดงว่าเราต้องเขียนรูปแบบขึ้นต้นอย่างไร ย่อหน้าไปก่อนแล้วก็เริ่มที่ว่า ย่อ นิทาน เรื่อง อะไรคะเมื่อกี้ ลูก ปู กับ แม่ ปู ของ กรม วิชา การ จาก หนังสือ นิทาน อีสป ความว่า เอาละค่ะ แม่ปู ตัวหนึ่ง สอน ให้ ลูกปู เดิน ตรงๆ ลูกปู จึง ขอให้ แม่ปู เดิน ให้ดู แต่ แม่ปู ก็เดิน ตรงไม่ได้ เพราะ ปกติแล้ว ปู เดิน ไม่ตรง นี่คือใจความสำคัญที่เราอ่านมาได้จากเรื่องลูกปูกับแม่ปูเมื่อกี้ ย่อใจความสำคัญได้เพียงเท่านี้เลยคือแม่ปูตัวหนึ่งเนี่ยสอนให้ลูกปูเนี่ยเดินตรงๆแล้วลูกปูก็บอกว่าก็ไม่รู้ว่าก็ให้แม่ปูเดินให้ดูก่อนเป็นตัวอย่างจากนั้นแม่ปูเดินตรงได้ไหมคะเดินตรงไม่ได้ก็เพราะว่าปกติของปูเนี่ยมันเดินตรงไหมเดินไม่ตรงนั่นเองนี่คือใจความสำคัญจากที่เราอ่านมาหลายๆบรรทัดย่อได้เหลือแค่2บรรทัดเท่านั้นเอง เอาละค่ะเรามาดูซิว่าแล้วถ้าเป็นข้อสอบมาออกล่ะข้อสอบจะสามารถเอาเรื่องย่อความเนี่ยมาออกได้อย่างไรบ้างคำถามแรกข้อใดสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในการเขียนย่อความ เนื้อความเราจะเปลี่ยนเป็นเราแต่งเองได้ไหมคะ ไม่ได้ต้องยังคงเนื้อความไว้เหมือนเดิมคงใจความสำคัญไว้เหมือนเดิมคำราชาศัพท์ เปลี่ยนได้ไหมคะ ไม่ได้ถ้าในเรื่องนั้นที่เราเอามามีคำราชาศัพท์เวลาที่เราย่อความเราก็ต้องใช้คำราชาศัพท์เหมือนเดิมต่อไปคำสรรพนาม รูปแบบการเขียนรูปแบบการเขียนที่ครูโบสอนไปเปลี่ยนได้ไหมคะมันเป็นรูปแบบอยู่แล้วเปลี่ยนไม่ได้เพราะฉะนั้นข้อที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในการเขียนย่อความคือข้อที่ 3คำสรรพนามแล้วคำสรรพนามนี้เปลี่ยนอย่างไรจดเพิ่มไปค่ะ เปลี่ยน คำ สรรพนาม บุรุษ ที่ 1และ2ให้ เป็น คำ สรรพนาม บุรุษ ที่ 3แทน โอเคนะคะเปลี่ยนสรรพนามบุรุษ1 2ให้เป็นบุรุษที่3แทนสรรพนามบุรุษที่3คือคนที่ถูกกล่าวถึงนั่นเองอ่ะมาดูกันในข้อต่อไป ข้อใดเป็นประโยคในการย่อความ ให้เวลาคิดค่ะข้อนี้เดี๋ยวมาเฉลยพร้อมกัน คำตอบคือข้อที่ 2ถูกต้องอ่ะเรามาดูกัน พุทธเอ๋ยพุทธชาติขาวสะอาดหอมไกลอยู่ในสวนเอาละค่ะอันนี้เป็นบทอะไร ร้อยกรอง ซึ่งเป็นการย่อความไหมคะถ้าร้อยกรองมันต้อง เปลี่ยนให้มันเป็นร้อยแก้วก่อนต่อไป พุทธชาติเป็นไม้เถาชนิดหนึ่งดอกสีขาวมีกลิ่นหอมอันนี้เป็นร้อยแก้วแล้ว คุณแม่ของฉันชอบปลูกดอกไม้ไทยสีขาวที่มีกลิ่นหอม เจอสัญลักษณ์นี้เป็นอะไรคะบทอะไรทันทีบท สนทนาก็ไม่สามารถไปใส่ในย่อความได้ ต่อไปข้อที่ 4 ดอกไม้ไทยหลายชนิดที่มีสีขาวและมีกลิ่นหอมเช่นพุทธมะลิมหาหงส์อ่ะข้อที่ 4 นี้ได้ไหมคะ ย่อความต้องมีเนื้อความที่กระชับแต่ข้อที่ 4 เนี่ยมีการยกตัวอย่างขึ้นแสดงว่ามันกระชับไหมไม่กระชับนี่คือการขยายเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นข้อที่จะเป็นประโยคในการเขียนย่อความคำตอบเลยคือข้อที่ 2 นั่นเอง เอาละค่ะนี่คือตัวอย่างการเขียนย่อความที่ครูโบยกตัวอย่างให้ดูทั้งที่การเขียนเป็นจากบทเนื้อเรื่องให้มาเป็นย่อความแล้วก็ยกตัวอย่างข้อสอบมาให้ทุกคนได้เห็นว่าย่อความเนี่ยถ้าไปออกเป็นข้อสอบเนี่ยจะออกได้เป็นแนวไหน อย่าลืมกลับไปทบทวนหนังสือภาษาไทยป.4 ของอักษร เพื่อที่เรานี่จะสามารถเขียนย่อความได้เก่งขึ้นแล้วก็จะสามารถตอบข้อสอบเวลาที่เขาถามได้อย่างถูกต้องค่ะสำหรับวันนี้ครูโบขอจบการสอนย่อความไว้เพียงเท่านี้แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education